สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาแนะนำเรื่องของการ จัดองค์ประกอบภาพง่ายๆนะครับ เพื่อให้ภาพถ่ายของเรานั้นดูสวยขึ้นนะครับ ขั้นตอนและวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลักการง่ายๆที่จะทำให้ภาพถ่ายของเรานั้นดูดีขึ้นนะครับ ก็คือการที่เรานำสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอในภาพถ่ายของเราเนี่ยไปวางไว้ตรงจุดตัดต่างๆในภาพนะครับ ซึ่งจุดตัดต่างๆในภาพเนี่ยนะครับ เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าจุดตัดเก้าช่องนะครับ จุดตัดเก้าช่องคืออะไรนะครับ ก็ให้อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ลองสังเกตดูในภาพฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นว่าภาพถ่ายเนี่ยถูกแบ่งเป็น สาม ส่วนทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ทีนี้ให้ทุกท่านลองสังเกตดูครับว่าเส้นที่แบ่งระหว่างแนวตั้งและแนวนอนเนี่ยจะมีจุดสี่จุดที่มันตัดกันนะครับ จุดสี่จุดที่ว่านี่ก็คือจะเป็นจุดที่เรานำสิ่งที่ต้องการที่จะนำเสนอในภาพถ่ายเนี่ยไปวางไว้ตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งการจัดองค์ประกอบภาพแบบนี้นะครับ จะทำให้สิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอในภาพถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าอาหารนะครับ ดูเด่นแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมครับ เราลองมาดูภาพตัวอย่างใบนี้นะครับ ภาพตัวอย่างใบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีการจัดองค์ประกอบภาพโดยการที่ นำใบหน้าของตัวแบบนะครับ ไปวางตรงจุดตัดเก้าช่องพอดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่จะเห็นได้ว่ามีการจัดองค์ประกอบภาพโดยการที่นำใบหน้าของตัวแบบนะครับ ไปวางไว้ตรงจุดตัดเก้าช่องพอดี แต่มีข้อสังเกตอีกอย่างนึงนะครับ การที่เราจะเลือกสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอในภาพเนี่ยไปวางไว้ตรงจุดตัดเก้าช่องนะครับ เอ่อ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปวางไว้ตรงจุดนั้นเป๊ะๆนะครับ เพียงแต่เราเลือกที่จะให้จุดสนใจ ที่เราต้องการที่จะนำเสนอเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นก็พอครับ การใช้จุดตัดเก้าช่องในการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะการถ่ายภาพบุคคลเสมอไปนะครับ เราเอาไปใช้กับการถ่ายภาพอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพทิวทัศน์นะครับ การถ่ายภาพ ในเชิงสถาปัตยกรรม การถ่ายภาพสินค้า การถ่ายภาพอาหาร ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปนะครับ เราสามารถที่จะนำจุดตัดเก้าช่องนะครับ มาใช้ในการจัดองค์ประกอบภาพเพื่อให้ภาพถ่ายของเรานั้นดูดีขึ้นแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นได้ครับ สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้การถ่ายภาพของเรานั้นดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาใช้เพื่อยกระดับการถ่ายภาพของเรานะครับ ให้ภาพของเรานั้นดูน่าสนใจมากขึ้น ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้สำหรับการถ่ายภาพเลยนะครับ ก็คือขาตั้งกล้องครับ ประโยชน์ของขาตั้งกล้องเนี่ยนะครับ ก็คือช่วยให้เรานะครับ เอ่อ ถ่ายภาพได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่มือสั่นนะครับแนะนำนะครับ ใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายภาพ จะช่วยให้ภาพถ่ายของเราที่เราถ่ายมานั้นนะครับ ดูดีขึ้นมามากเลยครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรมีสำหรับการถ่ายภาพสินค้านะครับ ก็คือโต๊ะถ่ายภาพหรือว่าโต๊ะถ่ายภาพสินค้านะครับ ประโยชน์ของโต๊ะถ่ายภาพสินค้านะครับ ก็คือเวลาที่เรานำเอาสิ่งที่เราต้องการที่จะถ่ายไปวางไว้บนโต๊ะนะครับ ด้วยความที่โต๊ะถ่ายภาพเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เป็นพื้นสีเดียว ดังนั้นเมื่อเราถ่ายภาพสินค้าที่วางบนโต๊ะถ่ายภาพเนี่ย ภาพสินค้าที่ถ่ายออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นนะครับ เนื่องด้วย ตัวสินค้าหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เราถ่ายเนี่ยวางอยู่บนฉากหลังที่เป็นฉากหลังสีเดียวนั่นเองครับ นอกจากการใช้โต๊ะถ่ายภาพสินค้าเป็นตัวถ่ายภาพสินค้าแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถหาพื้นที่ที่ เอ่อ เป็นที่ที่แสงสว่างลอดเข้ามาได้อย่างเหมาะสม อย่างเช่นหน้าต่างหรือว่าประตูเป็นสถานที่ในการถ่ายภาพสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ถัดมานะครับที่จะช่วยให้ภาพถ่ายของเรานั้นดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็คือกระดาษฉากพื้นหลังครับ กระดาษฉากพื้นหลังเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับ ว่าจะเป็นสีสันต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นลายไม้ลายหินนะครับ ลายกระเบื้องนะครับ กระดาษเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่ว่าเราจะมาประยุกต์ใช้กับ สิ่งที่เราจะถ่ายอย่างไรก็ได้ตามความเหมาะสมได้เลยครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างสำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือแผ่นสะท้อนแสงนะครับ ประโยชน์ของแผ่นสะท้อนแสงก็คือนะครับช่วยให้เราสามารถที่จะ สะท้อนแสงไปยังจุดที่เราต้องการที่จะให้แสงสาดไปยังบริเวณของผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารหรือว่าสินค้าของเรานะครับ หรือแม้กระทั่งช่วยในการสาดแสงไปยังจุดที่เรารู้สึกว่าเงามันเข้มเกินไปนะครับ ช่วยลดความเข้มของเงาได้นะครับ อุปกรณ์ ชิ้นนี้นะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันครับ อุปกรณ์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักอีกอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์ประกอบฉากนะครับ อุปกรณ์ประกอบฉากคืออะไรนะครับ อยากให้เราเอ่อลองนึกภาพว่าเรากำลังถ่าย ส้มตำนะครับ นอกเหนือจากจานส้มตำที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยบริเวณรอบจานนะครับ ก็ควรจะมีอุปกรณ์ประกอบฉากที่สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังถ่ายอยู่อย่างเช่น มะละกอ มะนาว มะเขือ พริก เป็นต้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ประกอบฉากเนี่ยอยากให้มันดูสอดคล้องกับสิ่งที่เราถ่ายนะครับทั้งนี้นะครับรวมไปถึงวัสดุที่เรานำมาใช้เป็นภาชนะในการถ่ายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานเซรามิกนะครับ จานพลาสติก หรือว่าจานที่มีสีสันต่างๆ ช้อนส้อมนะครับ เลือกให้ ดูเข้ากับสิ่งที่เราต้องการที่จะถ่ายนะครับ ผมจะช่วยให้ภาพถ่ายของเรานั้นนะครับ ดูน่าสนใจแล้วก็ ดู โดดเด่นขึ้นมาครับผม ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนของการถ่ายภาพอาหารนะครับ ผมก็มีเทคนิคการถ่ายภาพอาหารง่ายๆนะครับ ให้ดูน่าสนใจนะครับ มาแนะนำให้ทุกท่านได้ ได้ลองนำไปปรับใช้กันนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในการถ่ายภาพวันนี้นะครับ ก็เป็นขนมปังจากโลตัสนะครับ ก็เป็นขนมปังก้อนละยี่สิบบาทนะครับ เป็นขนมปังที่ วางขายทั่วไปนะครับ เราจะทำยังไงให้ตัว ขนมปังชิ้นนี้หรือว่าอาหารชิ้นนี้นะครับ ดูโดดเด่นดูน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแล้วก็เทคนิคในการถ่ายภาพอาหารง่ายๆกันเลยครับผม สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำสำหรับการถ่ายภาพอาหารนะครับ ก็คือการรู้จักมุมในการถ่ายภาพอาหารนะครับ จากภาพตัวอย่างนะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่ามีการถ่ายภาพจากข้างบนลงข้างล่างเลยนะครับ เป็นการถ่ายภาพที่ตรงมาเลยนะครับ อีกระดับหนึ่งก็คือการถ่ายภาพในลักษณะของเอ่อการทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็เฉียงลงมานะครับ ส่วนอีกมุมนึงนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายภาพโดยที่ถ่ายภาพตามแนวระนาบของตัวอาหารได้เลยครับผม เรามาดูภาพตัวอย่างกันนะครับ ภาพตัวอย่างภาพนี้นะครับ เป็นการถ่ายภาพจากมุม สี่สิบห้า องศาลงมาที่ตัวอาหารเลยนะครับ โดยที่เป็นการจัดองค์ประกอบภาพแบบที่เราเอาตัว ผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารเนี่ยไว้ตรงกลางภาพเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวอาหารเนี่ยมีความเด่น มากกว่า สิ่งประกอบฉากอื่นๆนะครับ ทำให้ตัว ผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารชิ้นนี้ครับดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ภาพตัวอย่างถัดมานะครับ เป็นการถ่ายภาพจากบนลงล่างนะครับ จะเป็นการถ่ายภาพในลักษณะของการทำมุม เก้าสิบ องศาจากบนลงมาที่ตัวอาหารนะครับ การถ่ายภาพอาหารในมุมนี้นะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเพียงแค่เรายืนขึ้นแล้วก็กดกล้องต่ำลงมานะครับ จัดวางองค์ประกอบทุกอย่างให้อยู่ตรงกลางภาพแล้วก็กดถ่ายภาพครับ จะได้ภาพที่ มีความ balance แล้วก็ดูมีความโดดเด่นของตัวอาหารครับผม เมื่อเรารู้จักมุมต่างๆสำหรับการถ่ายภาพอาหารไปแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ภาพถ่ายผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นก็คือการใส่อุปกรณ์ประกอบฉากที่เกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารนั้นๆลงไปในภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในภาพนี้นะครับ ผมก็ได้มีการนำลูกไม้นะครับ หรือว่าเป็นเปลือกไม้หรือว่าเป็น เมล็ด ธัญพืชต่างๆเนี่ยมาวางประกอบฉากนะครับ ให้ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ด้วยโทนสีของตัวอุปกรณ์ประกอบฉากเองเนี่ย ก็ดูไม่ได้ขัดแย้งกับตัวอาหารหรือว่าสินค้าจนเกินไปนะครับ ทำให้ภาพเนี่ยออกมานะครับ ดูกลมกลืนกันนะครับ แล้วก็มีการจัดวางที่สมดุลนะครับ ไม่มีการเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ทำให้ภาพนี้ดูน่าสนใจขึ้นครับ นอกเหนือจากการใช้มุมต่างๆในการถ่ายภาพไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมเองก็อยากที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้ลองนำเอาจุดตัดเก้าช่องนะครับ เป็นการ นำไปวางสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอนะครับ จะเป็นอาหารเป็นสินค้าหรือว่าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามนะครับ ซึ่งนอกจากที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหรือว่าสินค้าของเราในภาพถ่ายเนี่ยดูโดดเด่นแล้วนะครับ ยังทำให้เรารู้สึกว่าเออภาพมันไม่ได้น่าเบื่อนะครับ เหมือนที่เราอาจจะวางแต่ตัวสินค้าไว้แค่ตรงกลางภาพนะครับ เราลองเอาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยวางไว้ตามจุดตัดเก้าช่องบริเวณต่างๆนะครับ จะทำให้ภาพของเรานั้นดูน่าสนใจมากขึ้นครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าการถ่ายภาพอาหารของเราเนี่ยดูชวนมองมากขึ้นก็คือการเปลี่ยนฉากหลังครับ การเปลี่ยนฉากหลังเนี่ยจะช่วยให้สินค้าของเราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยครับ ลองดูนะครับ การจัดองค์ประกอบภาพถ่ายโดยการที่เรานำสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอไว้ตรงจุดตัดเก้าช่องนะครับ จะทำให้เกิดพื้นที่ว่างบริเวณอื่นขึ้นมานะครับ ซึ่งพื้นที่ว่างบริเวณนี้นะครับ เราสามารถใส่รายละเอียดของสินค้าเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนผสมหรือแม้กระทั่งราคาครับผม อีกเทคนิคนึงนะครับที่เป็นเทคนิคสำคัญที่จะทำให้การถ่ายภาพอาหารของเราเนี่ยดูน่าสนใจแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นมาก็คือการที่เราต้องหาจุดเด่นของสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอให้ลูกค้าของเราได้เห็นนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างคือขนมปังชิ้นนี้ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในการถ่ายเนี่ย ภาพต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการถ่ายภาพที่เห็นขนมปังแบบว่า เต็มก้อนอยู่นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการที่จะนำเสนอถึงจุดเด่นของขนมปังชิ้นนี้ก็คือเราอยากบอกว่าขนมปังชิ้นนี้มันมีไส้ที่ เยอะนะแล้วก็ ดูน่ากินนะ วิธีการก็คือง่ายๆครับ เราก็คือเอาขนมปังเนี่ยครับนอกจากการถ่ายเต็มๆก้อนแล้วเนี่ยเราเอามาหักครึ่งแล้วครับ แล้วก็เป็นการถ่ายภาพที่ ใกล้กับตัวอาหารนะครับทำให้เห็นถึงรายละเอียดของสินค้านะครับ เวลาเรานำภาพเนี่ยไปนำเสนอให้ลูกค้า หรือว่าเราเอาไปโพสต์ขายเนี่ยลูกค้าก็จะได้เห็นถึงรายละเอียดของสินค้าที่นอกจากจะเห็นตัวผลิตภัณฑ์ภายนอกแล้วเนี่ยเห็นรูปลักษณ์ของสินค้าแล้วเนี่ยยังเห็นถึงว่าข้างในของสินค้าเนี่ยมีความเป็นยังไงบ้างดูน่ากินแค่ไหนนะครับผม เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการถ่ายภาพอาหารด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ใช้เพียงแค่แสงจากธรรมชาตินะครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนการถ่ายภาพอาหารด้วยแสงธรรมชาตินะครับ โดยการที่เราเช็คสภาพความเหมาะสมของแสงแล้วก็เงานะครับ อย่างเช่น อยากให้เราดูว่าจุดที่เราตั้ง สินค้าในการถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นจุดที่มีแสงสว่างมากเกินไปไหม หรือว่าจุดที่เราถ่ายภาพเนี่ยมันเกิดเงามากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเราดูแล้วเรารู้สึกว่าภาพอาหารของเราเนี่ยมันมีเงาบริเวณใต้จานหรือว่าใต้ตัวอาหารของเรามากเกินไปนะครับ เรารู้สึกว่าอาหารของเรามันดูไม่น่ากินเอาซะเลย มันดูไม่สดใสเอาซะเลยนะครับ วิธีการแก้ก็คือให้เราใช้แผ่นสะท้อนแสงนะครับ ช่วยในการลบเงานะครับ วิธีการก็คือเอาแผ่นสะท้อนแสงเนี่ยสะท้อนกับ แสงอาทิตย์หรือว่าแหล่งกำเนิดแสงนะครับ แล้วก็ให้มันสะท้อนเข้าไปตรงบริเวณที่มันเป็นเงา ที่มันเป็นเงาเข้มๆนะครับ มันก็จะช่วยให้เงานั้นอาจจะลดลงหรือว่าจางลงทำให้ตัวอาหารเรามันดูน่ากินขึ้นครับ เมื่อเราได้สภาพแสงที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจะถ่ายแล้วนะครับ หรือว่าเรารู้สึกว่าโอเคแสงประมาณเนี้ย เหมาะ พอเหมาะกับอาหารที่เราต้องการที่จะถ่ายแล้วเนี่ย สิ่งที่จะทำให้ตัวอาหารของเราหรือตัวผลิตภัณฑ์ของเราน่าสนใจมากขึ้นก็คือการเพิ่มอุปกรณ์ประกอบฉากนะครับ เอ่ออยากจะเพิ่มเติมนิดนึงตรงที่ในภาพนี้นะครับ จะให้ทุกท่านได้ลองสังเกตดูว่า ผมจะใช้แค่แสงจากหน้าต่างที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ สาดลงมาที่ตัวแผ่นสะท้อนแสงสีดำที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ให้มันสะท้อนกลับไปที่ตัวอาหารของผมนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นสะท้อนแสงอีกอันนึงนะครับ ที่อยู่ด้านขวามือนะครับ เป็นตัวช่วยลบเงาของอาหารที่เรากำลังถ่ายอยู่นั่นเองครับ จากภาพนี้ครับจะเห็นได้ว่าเมื่อแสงที่เราต้องการเป็นแสงที่พอเหมาะแล้วนะครับ เอ่อ เราก็แค่เพิ่มเติมรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์ลงไปอย่างเช่นการใส่ ส่วนประกอบฉากอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้หรือว่าส้อมหรือว่าเอ่อเลือกใช้จานที่มัน ทำให้ตัวอาหารของเราโดดเด่นขึ้นมานะครับ ภาพของเราเนี่ยก็จะดู มีความโดดเด่นแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นครับผม โดยปกตินะครับเมื่อเราได้สภาพแสงที่เหมาะสมแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรทำต่อไปก็คือการ เอ่อ เลือกที่จะถ่ายภาพในมุมมองที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฉากหลังนะครับ เอ่อ เปลี่ยนมุมมองในการถ่ายภาพนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูหลากหลายมากขึ้นนะครับ ดูเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น แนวทางการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ เพื่อให้การถ่ายภาพสินค้าหรือว่าอาหารของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะนำมาแชร์ให้ทุกท่านได้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ